ไปที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ไปเบิงเรื่องของแรงงานไทยที่ไปเฮ็ดงานอยู่ที่ต่างประเทศกันบ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะหลายคนที่ไปเฮ็ดงานอยู่ที่ต่างประเทศนะคะก็จะหอบเอาความฝันนะคะไปเฮ็ดงานเพื่อที่จะสร้างเนื้อสร้างโตนะคะเก็บเงินเก็บทองแล้วก็ส่งมาให้คนอยู่ที่ประเทศไทยได้สร้างเนื้อสร้างโตขึ้นนั่นเองนะคะเช่นเดียวกันที่ไปเฮ็ดงานอยู่ที่ประเทศอิสราเอลหลายคนนะคะก็ส่งเงินมาบ้านนะคะสร้างเนื้อสร้างโตได้คือกัน แต่ว่าเรื่องของความปลอดภัยที่เกิดขึ้นในช่วงสงครามนะคะหลายคนก็ตั้งข้อคำถามคือกัน และที่สำคัญก็คือถ้าหากว่าแรงงานกลุ่มนี้กลับมาแล้ว เพิ่นจะเฮ็ดงานอีหยังแน่เพิ่นจะเลี้ยงตัวเองได้บ่เพิ่นสิมีอาชีพอีหยังนะคะมื้อนี้เฮามีรายงานในเรื่องนี้ติดตามได้จากรายงานค่ะ
เป็นคนที่รัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ
ไปทำงานที่นั่นกี่ปีแล้ว
5 ปี 6 เดือน อยากจะมีรายได้สร้างครอบครัวสร้างบ้าน ให้ลูกอย่างนี้ครับ ก็เลย อยากจะไปหารายได้ที่มันดีขึ้นกว่าที่อยู่ น้องชายเขาไปอยู่อิสราเอลมาก่อน เขาแนะนำว่ารายได้ก็ค่อนข้างจะดี ก็ตกเดือน 4,000 ถึง 50,000 บาท ก็เลยตัดสินใจ หาเงินเพื่อจะเดินทางไปที่นู่น ตอนที่ไปอยู่ใหม่ๆก็มันก็มีสงครามอยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับ ก็ยิงเฉพาะ ข้างบนใช่ไหมครับยิงเฉพาะ ภาคทางอากาศใช่ไหมครับ แต่ที่เกิดเรื่องตอนวันที่ 7ใช่ไหมครับ ก็เป็นภาคพื้นดินที่กลุ่มฮามาสเข้ามาถล่ม ยิงกวาด ทุกคนที่เจออย่างนี้ครับ เพื่อนคนไทยด้วยกันก็ โดนยิงเสียเยอะ แล้วทีนี้ ส่วนที่เหลือรอดก็วิ่งหนีกัน ย้ายที่ทำงานออกไปที่ให้ห่างก่อนนิดนึงก็มี ส่วนเพื่อนผมก็เสีย ผมก็
แรงงานไทยที่ไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลมีอยู่ 418 คน เมื่อเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบที่อิสราเอลนั้นชาวสุรินทร์ได้รับผลกระทบนะคะถูกจับเป็นตัวประกัน1รายอยู่ที่อำเภอลำดวน และอีก2รายได้รับบาดเจ็บคือโดนสะเก็ดระเบิด1รายแล้วก็ถูกยิง1ราย2รายที่ได้รับบาดเจ็บได้กลับมาที่จังหวัดสุรินทร์แล้วนะคะ แรงงานที่มานะคะจะได้รับความช่วยเหลือภาคแรกก็คือทางฝ่ายรัฐบาลที่ว่าจะให้กู้เงินคนละ150,000จากธนาคารออมสินและก็ธกส.นะคะอีกอันนึงก็คือทางรัฐบาลกำลังเพิ่มเงินเยียวยาให้อีกจากงบกลาง รายละ 50,000 บาทนะคะอันนี้ก็ยังรอการอนุมัติอยู่ สำหรับในกระทรวงแรงงานนั้นให้บริการอะไรบ้างนะคะ ประการแรกก็คือหางานใหม่ให้ทั้งในและต่างประเทศสำหรับผู้ประสงค์จะทำงาน 2 ฝึกอาชีพ พวกที่รอหลายๆคนที่กลับมา ก็บอกว่าอยากจะกลับไปทำงานที่ต่างประเทศอีกเพราะอะไรเพราะค่าแรงมันสูงเมื่อเทียบกับบ้านเรานะคะอยากทำเกษตรไหมส่วนใหญ่ก็ไม่นะไม่ก็อยากทำรอเมื่อสถานการณ์สงบก็อยากเดินทางไปต่างประเทศแต่เราก็มีทางเลือกมีอีกทางเกาหลีไต้หวันอย่างเงี้ยซึ่งทางกรมการจัดหางานโดยสำนักงานแรงงานจังหวัดสุรินทร์เราก็พร้อมที่จะให้บริการพี่น้องที่จะไปทำงานในต่างประเทศในกลุ่มประเทศเหล่านี้อยู่ อีกประการหนึ่งก็คือติดตามค่าจ้างค้างจ่ายและก็เงินปิซูอิม นะคะก็คือเงินชดเชยกรณีเลิกจ้าง เงินชดเชยกรณีเลิกจ้างเนี่ย กับเงินค่าจ้างค้างจ่ายให้ติดต่อที่สำนักงานแรงงานจังหวัดนะคะศาลากลางจังหวัดชั้น 3 อีกอันนึงที่ตอนนี้คนเริ่มที่จะมาขอรับความช่วยเหลือ เยอะขึ้นเนาะที่สำนักงานแรงงานก็คือค่าใช้จ่ายในการเดินทางกลับเป็นค่าตั๋วเครื่องบิน นะคะอันนี้ที่รัฐบาลให้เพิ่มมานะคะ คนที่จะมาติดต่อ ก็ให้เตรียมเอกสารตั๋วเครื่องบิน ใบเสร็จ ค่าใช้จ่ายที่จ่ายจริงนะคะสำเนาบัตรประชาชนสำเนา บัญชีธนาคารของตัวเอง แล้วก็ boarding pass แล้วก็พาสปอร์ตเนี่ยเอามานะถ่ายเอกสารมาถ่ายที่สำนักงานแรงงานก็ได้นะคะเราให้บริการพี่น้องฟรีอยู่แล้ว